เรียกว่างานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ต่างลุ้นกันสนั่นโซเชียลเลยค่ะ กับไลฟ์ของบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เมื่องานนี้บอสบิ๊กก็ได้มาเผยว่าในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ จะมีการไลฟ์ขายกาแฟครั้งยิ่งใหญ่ และจะมีคนสำคัญมาร่วมไลฟ์ขายกาแฟด้วยค่ะ โดยบอสบิ๊กก็ได้กล่าวว่าเป็นคนที่คุณอยากให้เขามามากที่สุดในไลฟ์ช่องผมนั่นแหละ
ที่ดี แต่วันพันกว่าเรื่องตกข่าวคอยตกข่าว มีมีอะไรอัปเดตพี่บ้านฟินแลนด์ปะ แพ้เป็นยังอีกวะ ไม่รู้ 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 เป็นยังกับซางถั่วไผเป็นยังกันแล้วแต่ไผสิเป็นยังกันแล้วแต่แต่มือนี่คอยต้องกินกาแฟสวัสดีพี่มินคอราลิสด้วยนะครับอุ้ยโทรหาพี่สาวด้วยคิดฮอด My coffee is very good good sir very good very good my coffee ใช่เป็นกาแฟที่อร่อยที่สุดในโลก จริงๆแค่จบมันๆเชิดๆขายดีอันดับหนึ่งจบ ใครไม่ดีเราดีคนเดียวก็พอ <laughs> กาแฟขายดีอันดับหนึ่งจบ ใครเป็นการช่างของเขาอันนี้ก็คือกาแฟเราจบ เฉิดฉาย พราวสู่สายตาคนอย่างสินะด้วยนาริตะคอฟฟี่แต่ว่ารู้ไหมว่าผมวันนั้นน่ะแม่มัดมาหาผมถึงแม่มัดมาหาผมถึงเอ่อ ถึงบ้านเลยรอบดึกคุยเรื่องกาแฟนี่แหละว่า คือกาแฟเราอะ มันถึงจุดละ มันถึงจุดที่ต้องจบละ จบแบบไหนสิบห้านี้มาดูมารอลุ้นกัน กาแฟมาถึงจุดจบ จบยังไง จบสวยหรือจบไม่สวยหรือจบยังไงต้องรอติดตามแต่ที่แน่ๆมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่วันที่สิบห้า มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่วันที่สิบห้า คือผมอ่ะ จะขายกาแฟ แพ็กเกจจิ้งแบบเนี้ย นะครับผมล็อตสุดท้าย วันที่สิบห้านี้มีครึ่งแสนชิ้น มีกาแฟครึ่งแสนชิ้น แต่ผมจะทำแบบว่าราคาแบบพิเศษให้เลย สิบห้ามกราคมเราจะขายแบบเนี้ยราคา กาแฟที่อร่อยที่สุดและถูกที่สุด และไม่เคยทำราคานี้มาก่อน นะครับผมผมจะบุกโรงงานวันที่สิบห้า โดย เราจะแบบ สิบหกให้ใส่วะ ขอนแก่น
ยัง
ที่แถวนี้ยืนบ้าง
ใช่
โดยที่เราจะใช้แดนเซอร์แพ็คของ
เพื่อตอบแทนการ
สิบห้าเราจะมีไลฟ์ขายกาแฟครั้งยิ่งใหญ่ เออ แค่นั้นแหละพูดแค่นี้พ่อมื่อนี้บ่ขายแล้วมืออื่นก็บ่ขายขายวันที่สิบห้าแล้วมีคนสำคัญมาไลฟ์สดด้วยวันนั้น คนที่เจ้าอยากให้มามากๆนั่นแหละ จะมาวันที่สิบห้าใครที่คุณอยากให้เขามา มากๆในไลฟ์สดช่องผมลองเชื่ออย่างนั้นนี่ไม่รู้ว่าใครสิบห้านี้เขาจะมาขายกาแฟช่วย
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ